สุดยอดครับพี่น้องครับนะอันนี้คือน้องไข่มุกนะครับนะฮะ ลูกมาริโอนะฮะที่มีความสมบูรณ์แบบมากๆนะครับนะ อยู่รุ่งเรือง นะฟาร์มงัวงามสูงเนินนะครับนะฮะอันนี้ก็รุ่นอะไรกับน้องช่อนะครับนะฮะ รุ่นอะไรกับน้องช่อนะฮะการโตสุดยอดนะครับนะฮะ การต้นการโตนี่สุดยอดนะครับนะ ศูนย์ นี่ก็ศูนย์รวมนางงามนะครับเมืองโคราชนะครับ นะเมืองการโตครับนะสุดยอดนะครับนะฮะ สุ่มนาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับนะเบื้องการยืนเขานะครับนะเบื้องการยืน นะเบื้องสันดังนะครับนะ สันดังสั่งมาเกิดนะตัวนี้นะครับ ประเภทใบนี้สุดยอดนะครับ นะลูกเล่นครบครันนะฮะสวยงามมากครับนะ สวยงามมากนะครับ เบื้องการยืน นะ สุดยอดนะครับ รุ่งเรืองฟาร์มวัวงามนะสูงเนินนะครับนะของพี่ทนายนะครับนะ ฟ้าตัว สมบูรณ์แบบนะครับ สวยสดงดงามครบครันนะครับนะเป็นลูกมาริโอที่นะสมบูรณ์แบบนะฮะ แม่เป็นสายบอยนะครับนะ ยืนสวยการต้นการโตนดีนะ เรื่องการโตพี่น้องครับนะ ตัวนี้เลี่ยมโตดีมากๆเลยนะครับ เลี่ยมโตดีมากๆเลย นะสวยงามครับนะ เบิ้งนะ เบิ้งใบพี่น้องครับนะเบิ้งดังครับ เบิ้งใบครับ กำลังเล่นอยู่นะครับ บริใส่ไม้กันสั้นนะครับนะต้องขออภัยนะครับนะตัวนี้บอกเลยนะครับนะสวยสดงดงามนะครับนะ สำหรับนะ น้องไข่มุกนะฮะวันเล่น นะครับนะสวยมากนะครับ บรรยากาศสุดยอดนะครับบรรยากาศฟาร์มนะครับ นี่บริใส่ไม้กันสั้นนะครับนะต้องขออภัยนะครับ สวยงามนะครับ อนาคตนะฮะแม่พันธุ์ชั้นเยี่ยมนะครับนะน้องไข่มุกนะฮะลุงมาริโอนะครับนะฮะ ดังคมกริบนะฮะกับบานบนสุดยอดนะครับ นะฮะเบิ้งใบครับนะเบิ้งใบเปิดกว้างนะครับนะฮะ ใบสวยใบดีนะฮะ การโตสุดยอดนะครับนะ สำหรับน้องไข่มุกนะครับดังคมกริบนะครับพี่น้องครับนะฮะ ดังนี่คมกริบเลยนะครับนะฮะ สุดยอดนะเรื่องใบเนี่ยฮะลูกเลนนะฮะครบเครื่อง การโตนี่สุดยอดนะครับนะการต้นการโตแข้งขาดีหมดนะครับนะ เบิ่งสุ่มนานะครับนะเบิ่งการ สมบูรณ์มากนะฮะน้องไข่มุกนะฮะ เบิ่งโตนอื่นงัวเพิ่นนะครับนะ บรรยากาศสุดยอดนะครับ โอเคพี่น้องครับนะพอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับนะ วัวงามสูงเนินนะครับ ฝากติดตามฟาร์มนี่ฮะนะสุดยอดนะครับนะฮะขวัญหูอินดูบราซิลนะต้องมาที่นี่นะ รุ่งเรืองฟาร์มนะวัวงามสูงเนินนะครับสวัสดีครับ